สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้กำลังจะนำเรื่องของการกู้เอกราช ของชาวอินเดีย ที่อยู่ภายใต้การปกครองของ จักรวรรดินิยมอังกฤษครับ อังกฤษในยุคนั้นถือว่าเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจ การปกครองของอังกฤษตอนนั้นไม่คิดและไม่ต้องคิดเลยว่าชาวอินเดียจะต่อสู้ยังไงในสัดส่วน สี่ร้อย ล้านต่อ หนึ่งแสน คนครับ นั่นก็แสดงถึงความมีประสิทธิภาพของทหารอังกฤษ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็มีบุคคลคนหนึ่งนี่แหละครับชื่อมหาตมะคันธีเป็นชาวอินเดียซึ่งเขาเรียนทางด้านกฎหมายอยู่ที่เซาท์แอฟริกาขณะเขานั่งรถไฟที่ไปเรียนหนังสือปรากฏว่าถูกชาวอังกฤษหรือทหารอังกฤษนั้นจับโยนออกจากรถไฟอันนั้นสร้างความรู้สึกนึกคิด ของความเป็นธรรม ของสิทธิมนุษยชน ให้กับ มหาตมะคานธีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเขาจบแล้วถึงคิดที่จะต่อสู้ เรียกร้องความยุติธรรมว่าประเทศนี้ เป็นของอินเดียเขาต้องการความยุติธรรมบนผืนแผ่นดิน ของชาวอินเดียฉะนั้นสิ่งที่กำลัง เกิดขึ้นอยู่ในยุคนั้นก็คือเรื่องของการต่อต้านต่อสู้ สิ่งที่มหาตมะคานธีใช้นั้นก็คือใช้มวลชน ชาวอินเดีย ที่จะฝืนคำสั่ง คำสั่งต่างๆแล้วก็ใช้ความอดทน ใช้ความพยายามที่เรียกว่าอหิงสานั้นมาต่อสู้ กับอาวุธที่ทันสมัยเช่นกองทหารอังกฤษ ว่าไปแล้วครับในยุคนั้นเวลานั้นความสูญเสียของอังกฤษที่ได้รับ มาจากเยอรมันนั้นก็ถือว่าสูงมากนะครับลอนดอนนั้นถูกทั้งลูกระเบิดถูกทั้งจรวดนะครับเยอะแยะมากมาย ฉะนั้น อังกฤษเองก็ถือว่าบอบช้ำ สงครามโลก ในช่วงนั้นสิ้นสุดในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า แต่อีกสองปีต่อมานั้น อังกฤษก็ถูกมหาตมะคานธีนั้นเรียกร้องเอกราช แล้วก็ อังกฤษก็ได้มอบเอกราชคืนให้กับอินเดีย วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่มหาตมะคานธีนั้นกลายเป็นมหาบุรุษของโลกนะครับ ที่สามารถเอาชนะกองทัพอันเกรียงไกร ของมหาอำนาจเช่นอังกฤษ ไปได้ ถือว่าเป็นครั้งแรก ในยุคนั้นเลยนะครับว่าการใช้อหิงสานั้นสามารถที่จะ นำไปสู่ความชนะ ของประเทศ เราจะไปคุยกันต่อนะครับเรื่องของ อินเดียในอนาคตว่าการปกครองต่างๆของอินเดียนั้นพัฒนามาอย่างไรขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ